วางกันแล้วพี่น้องเอ้ยอวนวางอวน <laughs> บุกเข้าไปเอาบุกเข้าไปได้หรือเปล่าได้หรือเปล่าปลาอยู่ข้างในนั้นหรือเปล่านั่นน่ะเอาปลาเต็มอยู่แล้วปลาเต็มอยู่แล้ววิ่งเร็วๆวิ่งเร็วๆอ้าววิ่งมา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 ปลาอยู่ข้างหน้านั่นเต็มไปหมดเลย เอาลำนี้ยังไม่ได้วางเราก็ไม่ได้วางกันวันนี้ ลำนี้ก็วางแล้วลำนี้เขาก็วางกัน เต็มไปหมดแต่เราไม่ได้วางทีพี่น้องเอ้ยเป็นฝนวันนี้เดือนห้าหน้าแล้งแต่ฝนตก ทั้งวันเลยภาคใต้บ้านเราพี่น้องเอ้ย ไม่รู้อะไรแล้วเดือนห้าเที่ยงเที่ยงอาจจะฝนตก ทั้งวันเลยเนี่ยวางกันอยู่แล้วก็มีบางลำก็มาได้วาง ลำก็ได้วางบางลำก็มาได้วาง ก็ได้วางกันมั่งไม่ได้วางกันมั่งพี่น้องเอ้ยในทะเล อย่างว่านะ เป็นลมเป็นคลื่นถ้าฝนมาก็ลมแข็งคลื่นใหญ่พี่น้องเอ้ย ลำบากลำบนคนทะเลพี่น้องเอ้ย เออทำมากินอยู่กลางทะเลมันก็ธรรมดา ต้องสู้ ไม่สู้ก็ไม่ได้อาชีพของเรา ลำก็วางต้มอยู่แล้ว นี่ก็มาได้วางที่กำลังวิ่งหาลำก็วาง ไปได้มั่งไม่ได้มั่งก็มีพี่น้องเอ้ยบางทีวางไปแล้วไม่ติดทักตัวก็มี อวนใหญ่ก็จริงปลามากบางทีปลาวิ่งแข็ง เราวิ่งวนเรือวิ่งรอบไม่ทัน เราวิ่งเป็นวงกลมพี่น้องเราวางแล้วบางทีเราเวียนปลามันออก เสีย ไม่ได้กินก็มี ปลาบางวันก็พบฝูงใหญ่ก็ได้มาก ลำก็ควานพุ่งหมดแล้ว วันนี้อากาศไม่ดีพี่น้องเอ้ยทะเลเป็นควันตามทะเลเป็นสีขี้เถ้าหมดสีตะกั่วหมด ไม่ค่อยสวย ก็วางแล้วจะได้ไหม แล้วแต่บรรยากาศแล้วแต่โอกาส เราเอ้ยบางทีก็วางลงไปทีเดียวก็ได้หลบบ้าน อากาศไม่ดีพี่น้องเอ้ยวันนี้อากาศไม่ดี ทะเลเป็นสีขี้เถ้าหมดแล้ว ก็ยังไม่ได้วางกัน ยกลิกแล้วจะวางแล้วจะได้วางหรือเปล่า กินกลางทะเลพี่น้องเอ้ยบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ กินกันไปแล้วพี่น้องเนาะสู้กันไป ชีวิตมีต้องจำเป็นต้องสู้ ถ้าไม่สู้ก็ไม่ได้กินอด <laughs> หลายปากหลายท้องพี่น้องเอ้ย นี่ลูกทะเลอยู่กลางทะเล ลูกทะเล อยู่กลางทะเลมันว้าเหวจริงๆ ได้หรือเปล่าวันนี้เมื่อวานก็ได้อยู่พี่น้องเอ้ยวันนี้ไม่ได้ก็ขาดทุนเมื่อวานได้สี่ห้าร้อยถ่าย วันนี้ยังไม่ได้ อันที แล้วแต่น้ำพี่น้องเอ้ยวันนี้น้ำใหญ่ด้วย น้ำมันใหญ่ ขอสวัสดีไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณมากครับที่เข้าชมสวัสดีครับ